คั่วกลิ้งหมู ก็ว่าตามลูกสาวขอจัดทะใบใหญ่วันนี้เออ เออ เอาละวะเอาละวะวันนี้ ร้อน คั่วเครื่องให้หอม โอ้ยเครื่องมัก มาลดตรงนี้ โม่จาน เพิ่มแก่นิด เตรียมมาหมดแล้วเครื่องทำเองนะครับปรุงเองหมดจัดเองหมด คั่วเครื่องให้หอมคน ใช้ไฟอ่อนๆคั่วเครื่องอ่อน หมูหั่นไว้เรียบร้อยหั่นบางๆรอกระทะใบใหญ่แล้วนี่ เล็ก ใบนู้น แค่เครื่องก็ล้นแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว คั่วไป ร้อนเว้ยไปเลือดท่วมตัวแล้ว ใส่หมูที่หั่นไว้หั่นบางๆโอ้โห กระทะใบเล็กเรียบร้อยนี่วางกระทะตรงนี้ คั่วกลิ้งหมูเวอร์ ดังดีตาลงเลยนะเป้งดังเป้งแตกไม่ได้ หมูบางบางหมูเนื้อสันสะโพก เนื้อแดง เดี๋ยวโรยใบมะกรูดซอยให้มันแห้งก็คั่วกลิ้งแห้งตกไปเยอะ อลังการงานสร้าง สมฉันทรมานมานานหลายปี ขาดคนเมตตาปราณีขาดน้องพี่มานานแสนนาน พี่ถูกคนรัก ลองใจเจ้าสักเพลงไหม ลอง ร้อนชิบไป สีสังยังสมสารมันเรื่อยๆไป จะจนหรือรวยก็ตายด้วยหัวใจของพี่แหลกราน ขาด พี่ขาดญาติมิตร ขาดคู่ใกล้ชิด เมียเมา ร้อนมากเซ็ตทำกล้องแบบนี้เหนื่อย ไอ้ เมื่อรักพี่ถูกลอยแพ้ดวงมันเลยแย่กัน ใหญ่ อก จะแตกแหลกตายเมื่อรักพี่พาย เป็นแผล ซึ่งแล้วคนดีน้องปล่อยรักพี่ลอยแพ ไม่งั้นหลังมาแลเมื่อได้ยินแตร สีตรอง เมื่อรักพี่ถูกดัดหลัง พี่เองต้องนั่ง คมคืน โอ้โน เป็นอะไรอีกเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย โอ้ยร้อน เออว่าท่วมตัวแล้วตายแล้ว นั่นเลยจบนี่เลยพอแล้วหยุดคลิปแล้วพอแล้ว ตอนนี้ เหนื่อยกว่าเนี่ย โอ้ย หอมครับ เกลือเล็กน้อยอย่าเยอะ เค็มกินไม่ได้อีกโอ้ย เคยจะกินเติมน้ำเกลือน้ำปลาเอง ผงนัว โอ้ติดนิดเดียวปลายช้อน กระดกใส่ละขี้เกียจละพอละโอ้ โอ้ย ร้อนว่าเอ็ดเซ็ต อยู่หน้าเตาในจัดเวทนา ตาหลกแหลกเรียบร้อยหล่น ทำว่าเอ็ดเซ็ตเนยเกลือท่วมตัวผมกินกินแป๊บเดียว ช้าๆได้ปลาได้มา เล่มไม่ห้ามข้อไปหมด เล่มมามามข้อไปหมด เล่มไม่ห้ามช้าๆ โอ้ยปั้นซาโบกันเลย เอ้ย ได้ได้ได้ มาเริ่มแม่เริ่มปัง คั่วกลิ้งรัวอร่อยเนี่ยไก่ไม่กินกินอยู่คนเดียววัวไม่ได้ <coughs> ร้อนกัด นั่งนานไม่ได้ไม้เม็ดไหม คั่วเลยคั่วกลิ้งผัดกันเค็ดมือ ผัด กันปวดแขนคั่วกลิ้งกว่าจะเสร็จ